สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ อี พี นี้นะครับก็ไปเกาะติดนะครับที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักเตะนะครับเพื่อลุยศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งทีมชาติไทยชุดนี้นะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์นะฮะอยู่ในอันดับ สี่ ของโลกนะครับโดยร่วมสายอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับสเปนอันดับ สอง ของโลกโคลอมเบียอันดับ แปด ของโลกและแคนาดาอันดับ เจ็ดสิบสี่ ของโลกนะครับขณะที่การประกาศรายชื่อนักกีฬาทั้ง สิบสี่ คนนะฮะก็มีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับประกอบไปด้วยศศิประภาสุขเสนจากกรุงเทพมหานครหนึ่งฤทัยสรหงษ์จากการท่าเรือไอมาเน่มสวสามชุกผู้เล่นแนวรับนะครับหทัยชนกเทพคุณกรุงเทพมหานครณัฐมนต์อาจกล้าแอ็กเซสราชบุรีฟุตซอลคลับผันวสากิ่งทองเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ผู้เล่นแนวรับและริมเส้นนะครับละลิดาชิมพบุตรสุทุนันทาอินสปายทีสปอร์ตต่อกันที่ผู้เล่นริมเส้นนะครับเจนจิราบุปผากรุงเทพมหานครแสงระวีมีขำ บี จี ซี บัณฑิตเอเชียสาวภาตรางาสโมสรแอ็กเซสราชบุรีฟุตซอลคลับศศิการทองดีจากเกษมบัณฑิต เอฟ ซี และผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับดาริกาเพียรพายลุนกรุงเทพมหานครแพรพลอยหัวใจเพชรสุทุนันทาอินสปายทีสปอร์ตอาริยาแซ่เตินการท่าเรือไอมาเน่มสวสามชุกสุชานาถนาคใหม่การท่าเรือไอมาเน่มสวสามชุกนะครับทั้งหมดก็เป็นรายชื่อ สิบสี่ นักเตะนะครับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะส่วนโปรแกรมนะครับของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในรายการฟุตซอลโลกนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับนัดแรกนะครับไทยจะพบกับสเปนนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนัดที่สองไทยพบแคนาดานะฮะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและนัดที่สามนะครับไทยพบกับโคลอมเบียนะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งทุกนัดนะครับของทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามฟิลสปอร์ตอารีนากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งแฟนบอลชาวไทยนะครับก็สามารถติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube Bg Sport โดยในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะก็จะคัดเลือกนะครับหาทีมแชมป์และรองแชมป์กลุ่มของทั้งสี่กลุ่มนะครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะฮะก็มาร่วมชมและเชียร์ให้กำลังใจนักเตะฟุตซอลหญิงไทยกันได้นะครับซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปดูนะครับที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์ ยี่สิบเอ็ด โคราชในเกมอุ่นเครื่องแซตแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านักฟุตซอลไทยของเราโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะครับโดยการเอาชนะนิวซีแลนด์ในเกมแรกนะครับและนัดที่สองก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับบราซิลแข็งแกร่งกว่าก็เอาชนะไทยไปได้นะฮะแต่ก็ถือว่าภาพรวมเกมเจอกับบราซิลนั้นไทยเล่นในกันได้ดีและมีจังหวะที่จะลุ้นประตูตีไข่แตกได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ